ใครมาทำแบบนี้เนี่ย เจ็บหรือเปล่า
ริสา ริสา ริสา
หลังจากที่เกิดเรื่องกับฉัน ก็ไม่ได้พบศพแบบนี้อีกเลย
ข้างล่างอีกหนึ่งศพครับ
ตรงนี้มีอีกหนึ่งศพครับ
อืม ไป
พี่บุญ ลองน้ำหมด เจอศพเพิ่มกันเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่สองรายตามที่แจ้งไว้กำลังตรวจเช็คอยู่ค่ะ
เจอเพิ่มอีกกี่ศพ
ตอนนี้เจอเพิ่มอีกศพแล้วค่ะ ตอนนี้ทั้งหมดที่เจอคือแปดศพถ้ารวมกับที่เจอก่อนหน้านี้ก็เป็นทั้งหมดเก้าศพค่ะ
ฝากด้วยนะ
รับทราบค่ะ
ศพที่ถูกพบมีสภาพการตายคล้ายกันแบบเนี้ย ฝีมือฆาตกรคนเดียวกันแน่นอนครับ ฆาตกร ยังไม่หยุดฆ่า
ริสา ริสา ริ สา ริสา ไม่นะ ริสา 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 ริสาใจเย็นๆ ริสาใจเย็นๆไม่ต้องกลัวนี่ผมเองนี่ผมเอง ริสา นี่ผมเองมองหน้าผมสิ มองหน้าพี่ นี่พี่เอง ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่นี่แล้ว เก่งมาก ทำดีแล้วนะ รู้ไหม